ความจริง 4 ประการ ที่ทำให้บุคคลพ้นทุกข์ คำตอบอยู่ในเช้านี้ที่อุทัยธานี สวัสดีครับ พบกับphaawetเช้านี้ที่อุทัยธานี เช้านี้มีข้อคิดดีๆมาฝากกันนะครับ ความจริง 4 ประการที่ทำให้บุคคลพ้นทุกข์ เรียกว่า อริยสัจสี่ ทุกข์ สภาพทนได้ยากทั้งทางกายทางใจ สมุทัย คือเหตุของการเกิดทุกข์ คือตัณหา นิโรธ ความดับทุกข์ให้สิ้นไป มรรค แนวทางแห่งการดับทุกข์ เรียกว่ามัชฌิมปฏิปทา หรือทางสายกลาง พบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้กับphaawet